ดีนะคะสองล้อจริงใจนะคะ ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราทำกันมาร่วม 6 เดือน สองล้อ ยังไม่ได้ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ สองล้อจริงใจก็ขอขอบคุณ <laughs> มาณที่นี้ แล้วก็ สองล้อจริงใจก็ขอความรักความเมตตาที่มีกับให้กับสองล้อเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมานะคะ ก็โดยส่วนตัวสองล้อก็จะมาขอบคุณหนึ่งขอบคุณทุกๆท่าน ใน <laughs> ความเมตตาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการ ดูคลิปติชมให้คำแนะนำ จากผู้ใหญ่ทุกๆท่านทุกๆท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆและก็ คนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จักนะคะ ที่ให้คำแนะนำ คอยตำหนิติเตือนคอยสั่งสอนและก็ติเพื่อก่อนะคะเพื่อให้อยากให้สองล้อ ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะครึ่งครึ่งกลางๆก็ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ สองล้อก็เลย ก็ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ก็สองล้อก็พร้อมที่จะยอมรับมัน สิ่งที่เราทำลงไป เราก็ ต้องกลับไปย้อนดูว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง ผลงานของเรามีคุณภาพไหม โดยส่วนตัวสองล้อจะเป็นคนที่ เวลาที่ เกิด ข้อผิดพลาดอะไรมาสองล้อจะเป็นคนที่ทบทวนที่ตัวเอง แล้วก็ดูตัวเอง แล้วก็ ไม่ได้เสียใจ ก็ทำมันให้ดีที่สุด แล้วก็ถึงแม้ว่าสองล้อจะพูดเสมอว่า ระยะทาง หรือว่าเป้าหมายทุกคนเดินมาด้วยกัน อาจจะประสบความสำเร็จในช่วงวันเวลาที่ต่างกัน หรือว่าบางคน หรือแม้กระทั่งสองล้ออาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ช่าง แต่ว่าสิ่งที่สองล้อได้มาก็คือ1มิตรภาพ 2การเดินทาง ที่อบอุ่น 3ทุกๆคนให้กำลังใจแล้วก็อุ้มชูพยุง ความรู้สึกของสองล้อ ด้วยดีตลอดมา แล้วก็ ข้อ3เราก็คือได้ความรักความผูกพัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เรามีความรักให้กันและความปรารถนาดีให้กัน เป้าหมายทุกคนก็อยากจะไปถึง แต่ว่าทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน อาจจะง่ายสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนในเรื่องเรื่องเดียวกัน อาจจะยากและต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ อันนี้คือความในใจของสองล้อ ก็สองล้อก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาสองล้อเสมอมานะคะ มีความปรารถนาดี มีคำแนะนำดีๆให้กับสองล้อ แม้กระทั่งสองล้อทำอะไรที่แบบมันผิดพลาดหรือว่าอะไรทุกๆคนก็จะเป็นห่วงก็จะหากันชุลมุนว่าอยู่ไหนเพื่อที่จะให้ไปแก้ไขตรงจุดนั้นสองล้อประทับใจทุกคน แล้วก็ขอบคุณผ่านช่องทางนี้ และอีกเรื่องที่สองล้อจะพูดสองล้อไม่ตอนแรกสองล้อกะว่าจะให้ทุกคนทะลุเป้าไป แต่ว่าเวลาของสองล้อมันใกล้จะหมดเต็มทีสองล้อก็เลยขออนุญาตมาอีกครั้งนะคะ มาอีกครั้งหนึ่ง มารบกวนพี่ๆ เพื่อนๆ และก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่ง again please ขอให้ทุกๆท่านเมตตาและก็มาให้กำลังใจสองล้อเหมือนเดิมนะคะสองล้อกะว่าจะเริ่มในเดือนนี้เลย เพราะว่าเวลามันนับถอยหลังแล้วนะคะสองล้อไม่มีเวลาแล้ว แล้วก็ขอให้ <laughs> ทุกๆท่านดูแลตัวเองให้ดีๆ เข้าหน้าหนาวแล้วก็ขอให้ใครอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ขอให้ใส่เสื้อแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นๆ อาบน้ำตั้งแต่หัววัน เพราะว่าบรรยากาศที่ต่างจังหวัดนี่น่าจะหนาว น่าจะเหน็บหนาวนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งสองล้อขออนุญาตขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสองล้อเหมือนที่ผ่านมานะคะ ก็ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมา 6 เดือนสองล้อขอขอบพระคุณด้วยหัวใจของเราสองล้อนะคะ และก็ขอฝากไปอย่างหนึ่งว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อหนาวใจห่มใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันเริ่มเดือนนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย